สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคนค่ะวันอังคาร ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลย ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะทุกคนเราไปดูวันที่สามค่ะทุกคนค่ะว่าเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับวันที่สามนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้สามและสองรอบบ่ายให้หนึ่งและศูนย์รอบเช้ามาสองเก้าหกห้าสามเด่นมาสามนะคะทุกคนคู่ห้าสามสามห้าใจบ่ได้จับใจจุ้งมาให้เพิ่นออกพี่น้องสามสี่สามหกสามเจ็ดจับหมดพี่น้องขาสามห้าจุ้งมาให้เพิ่นออกนะคะ เลขเด่นประจำวันหลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะคะทุกคนสำหรับสองกับเจ็ดรอบบ่ายใจให้หนึ่งและศูนย์ศูนย์มาสองเด้งค่ะทุกคนมาศูนย์ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เข้าคู่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะทุกคนคู่ตัวเด่นไม่มาเข้าคู่ตัวไม่เด่นนะคะทุกท่าน เอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้องขาวันที่สี่วันอังคารก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีถ้า เอฟ ซี ชอบนะคะทุกคนแต่ว่าหุ้นวันอังคารไม่ค่อยไหลดีนะคะทุกคนถ้าหลุดก็หลุดทั้งวันเลยนะคะทุกคนเริ่มหลุดก็ถ้าเริ่มหลุดตั้งแต่นิเคอีก็หลุดยาวทั้งวันนะคะทุกคนใจว้างหุ้นวันอังคารไม่ค่อยหลุดพี่น้องเบอร์ไม่ค่อยเข้าค่ะทุกคนพูดขอโทษขออภัยค่ะ แต่ถ้าเข้านะคะทุกคนเข้าหมดเด้อพี่น้องกับแล้วจะดวงเนาะพี่น้องเนาะมาดูค่ะทุกคนสำหรับวันที่สี่นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่เลขสี่และเลขสามเรามาดูความน่าจะเป็นสี่สอง สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า สี่ห้า สี่ศูนย์ สามสี่ สามสอง สามหนึ่ง สามสาม สามแปด สามหกนะคะทุกคนวันนี้จับเลขไม่เต็มสปริงเท่าไหร่นะคะพี่น้อง เลขสามนะคะทุกคนหลายตัวพี่น้องจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งนะคะ รอบบ่ายค่ะทุกคนอยู่ที่สองและหนึ่ง สองค่ะสองสี่ สองสาม สองแปด สองศูนย์ สองเก้า สองหนึ่ง หนึ่งค่ะหนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งหก ประมาณนี้ค่ะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ สี่สามสองหนึ่ง สี่สองสองหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สามสี่สี่สามสามสองสองสามสามหนึ่งหนึ่งสาม สองกับหนึ่งรอบบ่ายสองสี่สี่สองสองสามสามสองสองหนึ่งหนึ่งสอง สี่หนึ่งค่ะหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่ง เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข สามและแปดเลขเบิ้ลประจำวันคือสามสาม เลขสามและเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และสามเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นสี่สาม สามสี่ สี่แปด แปดสี่ ติดคู่ตัวเด่นสามสี่สี่สามนะคะสามค่ะสามสาม สามแปดติดเลข เด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันสองกับหนึ่งรอบบ่ายและสามกับแปดเป็นสองสาม สามสอง สองแปด แปดสอง ติดคู่ตัวเด่นสองสาม สามสอง หนึ่งค่ะหนึ่งสาม สามหนึ่ง หนึ่งแปด แปดหนึ่งนะคะทุกคน หนึ่งสามกับหนึ่งแปดนี่ทั้งวันเจก็ชอบอยู่นะคะทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนจะชอบนะคะทุกคนชอบก็ค่อยตามเนาะค่ะ บ่มักกับพานค่ะพี่น้อง ค่ะทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้ก็ถ้าไม่ชอบก็สามารถจับให้ได้นะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ